ให้เอาเจ็ดไปลบในฐานสิบเอ็ด เหลือเท่ากับเลขอะไร
อ๋อ
เลขสี่
ครับผม
พี่ชายจดไว้อย่างนี้ดีกว่า ฐานที่ห้า การวิธีการหาฐานที่ห้าให้นำเจ็ดไปลบในฐานที่สี่
ครับ
เห็นไหมครับเจ็ดลบสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเจ็ดเหลือสี่ไหม
ครับ
สิบสี่ลบเจ็ดเหลือเจ็ดไหม สิบเจ็ด ลบเจ็ดเหลือสิบ สิบลบเจ็ดอีก ก็เหลือสาม สิบสามลบเจ็ดเหลือหก เก้าลบเจ็ดเหลือสอง สิบสองลบเจ็ดเหลือห้า แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง แสดงว่าฐานที่ห้าเนี่ยคือ หาจากฐานที่สี่เอาเจ็ดไปลบในฐานที่สี่จะได้ตัวเลขในฐานที่ห้า แต่ถ้าเราเก่งเมื่อไหร่ ถ้าเราหาตัวนี้ได้ตัวแรกนะครับถ้าเราเก่งมากๆเลยนะตัวนี้จะเป็นตัวเดินยามกลางคืน
สิบเจ็ดสิบเจ็ดลบเจ็ดมันเหลือสิบสิบก็ลบสิบเจ็ดอ๋อครับผม
เหลือสิบก็เอาเจ็ดไปลบ ถ้าตัวเลขที่ยังมากกว่าเจ็ดเอาเจ็ดไปลบเพิ่ม
ครับผม
ถ้าเราเก่งมากๆนะครับโชคพูดไปเลยนะครับตัวนี้ให้เดินยามกลางคืน เห็นไหมครับถ้าเราเดินยามกลางคืนเป็นอ่ะ ตรงนี้จริงๆนะครับหนึ่งห้าสองหกสามเจ็ดสี่มันเป็นตัวเลขของยามกลางคืน ถ้าเราเดินเป็นในอนาคตนะถ้าพี่เก่งกว่านี้นะครับเดี๋ยวโชคจะสอนว่าตัวเนี้ยไม่ต้องมานั่งเอาเจ็ดไปลบเจ็ดไปลบเจ็ดไปลบเพราะถ้าเราเก่งนะเราจะรู้เองเลยว่าเวลาเอาเจ็ดไปลบอ่ะ ลบแค่ตัวเดียวก็ได้แล้วเดินยามกลางคืนต่อไปเพราะยามกลางคืนยามกลางวันหนึ่งหกสี่สองเจ็ดห้าสามถ้ายามกลางคืนหนึ่งห้าสองหกสามเจ็ดนะครับเจ็ดสี่ นี่คือชั้นสูงไงเก่งมากๆปุ๊บเรารู้เลยว่าตัวนี้ไม่ต้องเอาเจ็ดไปลบ หาตัวแรกเอาเจ็ดไปลบได้แล้วก็เดินยามกลางคืนย้อนกลับ มันจะเรียงเป็นลำดับของมัน เอาตามลำดับก่อนอย่าเพิ่งโชคอย่าเพิ่งไกลขอโทษครับ การหาฐานที่ห้าคือเอาเจ็ดไปลบไปฐานที่สี่พี่เข้าใจใช่ไหมครับข้อนี้ แต่การหาฐานที่หกกฎมันบอกว่าให้คูณสองลบเจ็ด กับฐานที่ห้า พี่ลองดูนะ สี่คูณสองเป็นเท่าไหร่ แปด
สิบสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแปดอ่าครับผม
แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่งไหมเอามาลงในฐานที่หกเข้าใจยัง
ครับ
ฐานที่ห้า เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ลบเจ็ดก็เหลือเจ็ดไหมเจ็ด ฐานที่ห้า สามคูณสองก็เป็นหกไม่ถึงเจ็ดก็ไม่ต้องเอาเจ็ดไปลบก็ใส่หกไปได้เลย หกคูณสองก็เป็นสิบสองลบเจ็ดก็เหลือห้าเห็นไหมครับแสดงว่าการหาฐานที่หกคือคูณสองลบเจ็ด
สิบสอง
เนี่ยนะครับเนี่ยคูณสอง สิบสองลบเจ็ดเหลือ
เหลือห้า
ห้าใช่ พี่ครับตรงเนี้ยแค่รู้ไว้ผ่านๆไม่ต้องมาบอกว่าเป๊ะๆกับมันนะเพราะสมัยนี้โชคเชื่อว่าพี่ไม่ต้องมานั่งเขียนมือแล้วเข้าใจไม่เสียเวลาเปิดแอปก็อะไรเลย ถ่ายได้เลยง่ายกว่า การหาฐานที่เจ็ดก็อะไรคูณสองลบเจ็ดในฐานที่หนึ่ง เอ้ยขอโทษในฐานที่หก ก็เอาคูณสองลบเจ็ดเข้าไปใส่ใหม่กับฐานที่หกเพื่อหาฐานที่เจ็ด
ทำไงนะอาจารย์ลืม
คูณสอง
คูณสองเหมือนกัน
ใช่ครับคูณสอง หนึ่งบวกหนึ่งคูณสองเป็นสอง
อ๋อ
ใช่ไหมครับไม่ถึงเจ็ดใส่สองลงมาได้เลย
อ๋อ
เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ลบเจ็ดก็เหลือเจ็ด
ไม่ถึงเจ็ด โอเค อ๋อเจ็ดห้า
ถูกต้อง
ก็ตามตัวเลขนะ
ใช่ครับตามตัวเลขนี้เลยพี่ครับแค่รู้ว่ามันมายังไง พี่ชายเชื่อโชคแป๊บเดียวนะ ตัวตัวนี้ เขียนนึกออกไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ลบเจ็ด
โอเคครับผม
เขียนข้างหน้าหน้าฐานเลยลบเจ็ด ตัวนี้คูณสองลบเจ็ด ตัวนี้คูณสองลบเจ็ด
สอง
ก็แปลว่าวิธีการหาในฐานที่เจ็ดของมันก็คูณสองลบเจ็ดกับฐานที่หกใช่ไหมครับ
อ๋อเหมือนกันครับผม
ใช่ วิธีการแต่ก่อนนะครับในยุคโชคอ่ะกว่าโชคจะนะครับโชคต้องเขียนมือเขียนจนอะไรรู้ไหมพี่เห็นรหัสดวงปุ๊บก็จำดวงได้หมดเลยแต่ตอนนี้เวลาเป็นแอปมันง่ายขึ้นเยอะ คราวนี้เราก็มาดูต่อไปว่า กฎของดวงบอกไว้ว่าให้ดึงตัวอะไรตัวแรกในฐานที่ห้าลงมาเป็นตัวแรกของฐานที่ ที่แปดเห็นไหมครับดึงสี่ลงมา
แปด
แล้วก็ต้องเดินยาม ในเรื่องยามเนี่ยโชคยังไม่ได้สอนเพราะในคอร์สเนี่ยโชคจะถึงสอนคำว่าดวงยามไร้รูปจับอะไรทายก็ได้ แต่ตอนนี้วิธีการตั้งดวงพี่ครับถ้าอย่างนี้
เจ็ดมันทำไมฐานที่แปดทาทาสะมันทำไมได้สอง
พี่ชาย พี่ครับ มีเหรียญสิบไหม เอาเหรียญสิบวางแล้ววาดเหรียญสิบสองวงเดี๋ยวโชคเดินไปสอน เหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญอะไรต่างๆก็ได้ วาดไว้สองวงนะครับ
ครับ
โอเค เขียนเลขหนึ่งนะครับหนึ่ง
หนึ่งครับ
หก
อาจารย์อันนี้ก็ได้ครับ หน้าหน้าเนี้ยครับดวงยาม
ใช่ครับผม จริงๆอ่ะพี่ครับที่โชคทำไว้ให้อ่ะมันจะมีวงของมันอยู่ตรงเนี้ยที่โชคต้องการให้พี่เขียน พี่ชายเอาให้จบก่อนเห็นไหมครับหนึ่งหกสี่
เอา สี่สอง
สี่ใช่ครับ
ครับสี่
สอง เนี่ยครับ
สองเฉียงเฉียง
สอง เจ็ด
เจ็ด
ห้า
ห้าครับ
ห้า
ห้า
สาม
สาม
แล้วพี่ก็ใส่เครื่องหมายพระอาทิตย์ไว้ตรงกลาง
กลมๆแล้วก็
ใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมจะได้รู้เลยเรียกว่ายามกลางวัน
อ๋อ
ตรงนี้ก็ยามกลางคืนยามกลางคืนก็จะเป็นอันนี้ หนึ่งห้าสองหกสามเจ็ดเขียนหนึ่งก่อน หนึ่งห้า
ห้า
สอง
สอง
หก
หก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สี่
สี่
ใช่อันนี้เราเรียกว่ายามกลางคืน จริงๆแล้วโชคมีให้อยู่ในหน้าตรงนี้นะพี่ชาย นี่ เนี่ยครับ มันจะมีของมันอยู่แต่ให้เขียนเฉพาะของมันไว้
ครับผม
พี่สาวโชคขออนุญาตนะครับ จริงๆแล้วโชค แต่โชคให้เขียนตรงนี้เพื่อจะได้เข้าใจได้ง่าย พี่สาวอันนี้ก่อนก็ได้อะเอายามกลางวันก่อนพี่สาวเขียนหนึ่งตรงนี้ หนึ่งตรงตามโชคเลยหนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม เห็นไหมเขียนเป็นรูปพระอาทิตย์นี่เราเรียกว่ายามกลางวัน ใช่ต่อไปนี้ก็ยามกลางคืนก็กลายเป็นหนึ่งห้า สอง หกสามเจ็ดสี่ นะครับสี่โอเคแล้วครับถูกแล้วแล้วก็ยามกลางคืนรูปจันทร์เสี้ยว ครับครับผม พี่ชายอันนี้ก่อนนะนี่เลยหนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้าสาม อันนี้เราเรียกว่ายามกลางวันเห็นไหมครับเขียนรูปพระอาทิตย์ไว้เลย ใช่ อันนี้ก็ยามกลางคืนก็หนึ่ง ห้า สอง หก สาม เจ็ด แล้วก็สี่ จันเสี้ยวครับผมเป็นยามกลางคืน
สามสี่
คราวนี้สิ่งที่พี่จะต้องดูคืออะไรรู้ไหมครับ เห็นไหมครับเวลาเราได้สี่ ให้เดินด้วยยามกลางวันเห็นไหมครับสี่ก็กลายเป็นสี่อะไรสี่ สอง เจ็ด ห้า สามเห็นไหม
ครับผม
สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หกเห็นไหมครับก็ไล่เขียนมาตามนี้เลยสี่ สอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก
อืมครับ
พี่ครับการหาฐานที่เก้าจะยากนิดหนึ่งนะสำหรับโชคง่ายกว่าจับคู่นี้บวกกัน จับคู่นี้บวกกันนะครับเท่ากับ ตัวแรกในฐานที่เก้า ฐานที่เก้านะครับปกติเราจะเขียนจากซ้ายไปขวาเข้าใจไหมครับแต่ฐานที่เก้าเขียนจากขวาไปซ้าย เขียนจากขวามือพี่ไปด้านซ้ายมือก็เดินยามกลางวันเหมือนเดิมเมื่อกี้อะไรครับเจ็ด เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก สี่ สอง มันก็เดินย้อนกลับ
อืมครับผม
แต่ถ้าเป็นเลขเจ็ดตัวจริงๆแล้วนะ เอาเอาแท้ๆเลยนะครับ ถ้าคุณเกิดกลางวัน คุณต้องเดินยามกลางวันมาก่อนแล้วต้องย้อนกลับเป็นกลางคืน ถ้าคุณเกิดกลางคืนคุณก็ต้องเดินด้วยยาม นึกออกไหมครับยามกลางคืนมาก่อนแล้วก็ต้องย้อนกลับมาเป็นกลางวันเพราะตรงนี้มันแปลว่าครบรอบวัฏจักรชีวิต ไม่ใช่แปลว่าเดินด้วยยามกลางวันแล้วก็ย้อนกลับด้วยยามกลางวัน พี่ครับโชคขอสารภาพ เลขเจ็ดตัวมีสิบกว่าสายในเมืองไทย สายที่ชัดเจนและแม่นมากๆต้องยอมรับก่อนนะครับสายใต้ เลขเจ็ดตัวสายเขาอ้อ สายใต้ที่พวกเล่นของพุทธาคมพวกนี้ครับเลขเจ็ดตัวล้านนาเลขเจ็ดตัวอีสานเลขเจ็ดตัวสุโขทัยเลขเจ็ดตัวภาคกลางส่วนใหญ่นะครับเลขเจ็ดตัวนี้มาจากสี่ฐานแล้วเราก็แปลงมาเป็นเก้าฐานบางคนก็แปลงมาสิบสองฐานบางคนก็แปลงมาสิบห้าฐาน แต่พี่รู้ไหมจริงๆแล้วหัวใจมันอยู่แค่สามฐานแรกกับฐานที่สี่ที่เป็นฐานบอกดีร้ายที่สำคัญแล้วก็แปลงตรงนี้มาแล้ววันใดถ้าพวกเรียนดวงจะได้ได้เก่งนะครับพี่จะเข้าใจเหมือนว่าไอ้ฐานที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยมันมีแค่เจ็ดรูปแบบเท่านั้นเอง ดูจากไหนรู้ไหมถ้าตรงนี้เป็นหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งรูปแบบสองก็สองรูปแบบสามก็สามรูปแบบแสดงว่าตรงนี้เป็นตัวกำหนดตัวเดียวเท่านั้นเองว่ามันเป็นรูปแบบอะไร ถ้าหาตัวนี้ได้นะครับทั้งหมดเนี่ย จะมีแค่เจ็ดรูปแบบแต่รหัสตรงนี้ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่งนะครับจนถึงเจ็ด เจ็ด เจ็ดมันมีทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสามรูปแบบ ก็คือเจ็ด เจ็ด เจ็ดไงก็เอาเจ็ดคูณเจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เจ็ดก็คือสามร้อยสี่สิบสามรูปแบบแสดงว่ารหัสดวงเลขเจ็ดตัว สารภาพนะครับ มันแคบ อย่าโกรธนะ ถ้าเราไม่ตีแผลมันชัดเจนประชากรโลกนะครับมีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านคน แต่พี่รู้ไหมรูปแบบดวงเลขเจ็ดตัวแยกได้แค่ สามร้อยสี่สิบสามรูปแบบ สามร้อยสามรูปแบบแสดงว่าอะไรรู้ไหม หนึ่งรูปแบบดวงใช้ประชากรร่วมกันอยู่ยี่สิบล้านคน ประเทศไทยเนี่ยครับแค่สามรูปแบบเองนะก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านคน มันหยาบ มันไม่ได้ละเอียด ดังนั้นเราจึงแถด้วยการใช้คำครอบและหรืออาจจะอาจจะเป็นคำในความหมายมันไม่ได้เป็นคำเฉพาะ อย่าแต่โชคก็ขึ้นมาจากเจ็ดตัวนะดังนั้นโชคถึงได้ปล่อยเจ็ดตัวมาเป็นดวงยามอะไรก็ได้เพราะมันเป็นมันเป็นอะไรที่มันเฉพาะทำไมมันเฉพาะรู้ไหม พี่ครับสมมุติว่า สมมุติอายุจรอายุจรนะปกติมรณะ เราจะร้ายอย่างงุ้นร้ายอย่างนี้ในเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่พี่เชื่อไหมครับ ไม่ว่าตอนอายุยี่สิบพี่มาดูดวงที่สามสิบห้า สามสิบห้ายังเป็นภพเดิมตำแหน่งเดิมอายุยี่สิบห้ามาดูดวงแต่ดูย่างที่อายุสามสิบห้าเลยคำพยากรณ์สามสิบห้าก็ยังเหมือนเดิม ไม่ว่าคุณจะอายุสิบ ยี่สิบ สามสิบอะไรก็แล้วแต่มาดูดวงอายุสามสิบห้า สามสิบห้ายังเป็นเหมือนเดิมเลยเข้าใจไหม แต่ระหว่างที่คุณมาดูตอนยี่สิบเขาบอกว่าสามสิบห้าคุณจะร้ายเลยคุณเตรียมตัวทำบุญไปแค่ไหนทำดีแค่ไหนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานอนลงสร้างพระสร้างต่างสารพัดตารางดวงก็ไม่เคลื่อนเลยเห็นไหม สามสิบห้าคุณก็ยังร้ายเหมือนเดิมในดวง ดวงเป็นแค่อะไรรู้ไหมครับดวงเป็นแค่แผนที่ชีวิตของกรรมเก่าที่นำเรามาจุติหรือจำนำมาตายแล้วเกิดใหม่ แต่มันไม่ได้ใส่ปัจจัยอะไรมันไม่ได้ใส่ปัจจัยจริงของชีวิตลงไป ดังนั้นเวลาการทายดวงทั้งหมดนะครับมันมีแค่สามร้อยสามรูปแบบและในสามร้อยสามรูปแบบนี้นะครับเวลาเราเรียนดวงทั่วไปนะครับเราจะไม่ค่อยใส่ปัจจัยจริงชีวิตเราจะเชื่อว่าดาวหรือดวงอ่ะมันบอกว่าเป็นอย่างไร จนเราลืมมองไปว่าชีวิตเป็นยังไงบ้าง จริงๆอ่ะโชคจะตีแผ่พี่เห็นเลยไหมครับว่า คือในวงการนะหมอดูเขาจะหลงกับคำว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยดวงคนดีเนี่ยดวงคนเลวเนี่ยดวงนักโทษนี่ดวงไฟไหม้นี่ดวงเราเรียกว่าดวงแม่ไม้ดวงอะไรก็แล้วแต่ดวงติดคุก แต่พี่รู้ไหมความจริงคืออะไร นักโทษในคุกมีทุกรหัสดวง โชคมีตัวอย่างดวงนะดวงอรหันต์กับดวงโจรก็เป็นดวงรหัสเดียวกัน ดวงคนที่รวยที่สุด กับ ขี่มอไซค์เก็บของเก่ามาขายตามตลาดนัดที่อะไรนะปัฐวิกรณ์ กับคนที่รวยที่สุด ดวงกษัตริย์ กับดวงขอทาน ก็เป็นรหัสดวงเดียวกัน เวลาเราฟังด้วยหูมันจะเชื่อว่าดวงมันยิ่งใหญ่แต่เวลาเรามาพิสูจน์ปฏิบัติจริงเราเห็นว่าทุกดวงมันต่างกันแต่มันต่างกันที่อะไรรู้ไหม จุดยืนไม่ใช่รหัสดวง การจะแยกรหัสดวงให้แตกต่างกันมันต้องแยกจุดยืนคนให้แตกต่างกันแต่หมอดูชอบเหมารวมว่าคนรหัสดวงนี้ชีวิตจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนที่ใช้ศาสตร์พวกนี้ในการดูดวงอ่ะชีวิตยังไม่ได้ไปไหนเลย ก็เลยเชื่อกับดวงเป็นหลักแต่ไม่ได้ดูความจริงที่ success และสำเร็จแค่ไหน สุดท้ายเราต้องเรียนอย่างตีแผ่อย่างนี้เลยนะเพราะสุดท้ายแล้วโชคเน้นในความสำเร็จของพวกพี่เป็นหลักไม่ได้เป็นความงมงายเป็นหลักนะแต่ถ้าต้องการความสำเร็จลองมาเรียนกับโชคดูบ้างสิแล้วจะเปิดมุมมองให้ทุกอย่างว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ให้ดูทั้งหมดเมื่อกี้มันแค่วิธีการตั้งดวงแต่วิธีการตั้งดวงไม่ต้องไปสนใจกับมันเพราะสุดท้ายใช้โปรแกรมมันจบ และไม่ผิดถ้าพี่คีย์ข้อมูลไม่ผิด แต่การอ่านดวงต่างหากที่มันยาก ดังนั้นการอ่านดวงที่มันยากจำไว้นะครับการอ่านดวงในเลขเจ็ดตัวนะครับเขาจะ ตอนนี้โชคพยายามจะสอนพื้นฐานให้อ่านพื้นๆกันก่อนนะแต่สุดท้ายโชคจะสอนสไตล์อ่านอย่างโชคอ่านยังไงให้รวย อ่านยังไงให้ success กับชีวิต ตอนนี้ที่โชคต้องการสอนนะครับเวลาเราตั้งดวงขึ้นมาดวงมันจะบอกเลยว่าปัจจุบัน อายุสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ ดังนั้นการนับอายุจรในดวงชะตา การนับอายุจรในดวงชะตาจะนับที่อายุย่าง ทุกคนต้องเข้าใจนะครับจะต้องนับที่อายุย่างเลขเจ็ดตัว ทุกสาย นับหนึ่งที่พบอัตตะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่ไงอายุย่าง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเห็นไหม เจ็ด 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 สาม ยี่สิบเอ็ดเท่ากับอายุยี่สิบเอ็ดตรงเนี้ยถึงยี่สิบเอ็ดปุ๊บย้อนกลับมาอะไรใหม่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองก็จะตกอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมก็แปลว่ายี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง หก สามจะตกตำแหน่งนี้เสมอ ดังนั้นอายุจรมันอย่างนี้แต่ปัญหาในการอ่านไม่ใช่อายุจรหาตรงไหน อายุจรเวลาหาแล้วมันอ่านอย่างไรตรงนี้ยาก พี่ครับ พี่ลองดูตรงนี้ก่อน สี่สิบสองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับโชคต้องอ่านอายุย่างสี่สิบสี่ใช่ไหมก็สี่สิบสอง สี่สาม สี่สี่เห็นไหมโปรแกรมจะมาตกให้เราเลยไอ้สีชมพูเนี่ยมันจะเป็นตัว mark เลยว่าปีจรเราอยู่ตรงไหน เวลาอ่านเราต้องอ่านอะไรก่อนรู้ไหม สามย้ำอะไร เลขเจ็ดตัวเวลาอ่านนะครับทุกคนฟังนะ ฐานที่หนึ่ง อ่านย้ำคู่กับฐานที่ห้าในแนวดิ่งนะ สามย้ำเจ็ดอยู่บนฐานสิบสี่ สิบสี่คือเรื่องราวมีดาวอะไรบ้างสามย้ำเจ็ด สามกับเจ็ดไปไหนบ้างเราค่อยตาม ตอนนี้แค่ผ่านหูไปก่อนว่าเวลาการอ่านปีจรก็คือสามย้ำเจ็ดสมมติถ้าอายุจรตกตรงนี้ ฐานที่สองก็ต้องลากคู่กับฐานที่หกเข้าใจไหม ถ้าอายุจรตกสมมติมรณะห้าฐานที่สามก็ต้องลากคู่ในฐานที่เจ็ดแสดงว่าฐานที่หนึ่งคู่กับฐานที่ห้าฐานที่สองคู่กับฐานที่หกฐานที่สามคู่กับฐานที่เจ็ด พี่ครับ เห็นชิ้นนี้ไหม เอาปากกาแดงนะครับพี่วงที่เลขสามให้โชคก่อน มีแบบปากกาน้ำเงินก็ได้ แล้วแต่พี่ตามสบายเลยจะยังไงก็ได้ วงกลมที่เลขสาม แล้วก็วงกลมที่เลขเจ็ดตัวนี้
ที่ฐานห้านะ
ใช่ครับฐานที่ห้าพี่ครับแล้วขีดเส้นโค้งมาเชื่อม แล้วก็แรงอ่ะแล้วขีดสองขีดใต้เลขสิบสี่ มันแปลว่าอะไรรู้ไหมครับเวลาเราอ่านปีจรนะสามย้ำเจ็ดอยู่บนฐานสิบสี่ ตรงนี้เราก็เขียนไปเลยว่าอายุสี่สิบสี่ เหนือ วงกลมนะครับสี่สิบสี่นี่แหละคือการหารู้ไหมครับอายุจรในดวงแล้ว ก็คือสี่สิบสี่จะตกสามย้ำเจ็ดอยู่บนฐานสิบสี่ คราวนี้ ตามตัวแรกก่อนสามฟังไว้ก่อนนะสามมันคือตัวเชื่อมภพ ฐานที่สอง สามอยู่ตรงไหนปัตตนิ ก็วงเลขสาม วงเลขสามที่ทาสา วงเลขสามที่มหาโจร วงเลขสามที่เคหา เห็นไหมครับ